วันนี้เนี่ยเจ๊จะพาทุกคนมารีวิวรองพื้นของ Cute Press นะคะ ตัวนี้ Cute Press 1-2 Beautiful Airy Matte Foundation ไม่เป็นคราบกันน้ำกันเหงื่อคุมมัน 8 ชั่วโมงทำได้จริงอย่างที่บอกหรือเปล่า ตามไปทดสอบกับเจ๊จ้ะ สวัสดีทุกคนมาดามเม้าท์ วันนี้เจ๊หยิบเอารองพื้นนะคะของ Cute Press ตัวนี้มารีวิวให้ดูนะ หลังจากที่เราแบบไปรีวิวรองพื้นซองอะไรมากันมาเยอะแยะนะเจ๊ก็ขอมารีวิวรองพื้นแบรนด์ที่แบบว่าราคากลางๆกันบ้างนะคะ กับตัวนี้ Cute Press 1-2 Beautiful Airy Matte Foundation นะคะคุณตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าเป็นรองพื้นสัมผัสใหม่ของรองพื้นเนื้อ matte ที่เบาสบายผิวแล้วก็บางเบาเหมือนอากาศ แต่ปกปิดเรียบเนียนทุกองศาเกลี่ยง่ายลื่นสบายผิวเรากับคนนอกไม่ตกล่องสีไม่ drop ระวังวันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีและคุมมันยาวนาน 8 ชั่วโมงนะคะ เจ๊ก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูนะคะ กับสภาพผิวแห้งแบบเจ๊แบบนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่อยากลองตัวนี้แต่ว่าอาจจะผิวแบบเจ๊นะคะอ่ะเรามาดูเลย สีที่เจ๊ใช้คือสี 05 Golden Beige เด้อแพ็กเกจเขาก็จะเป็นหลอดแบบยาวๆหน่อยนะแล้วก็พอเปิดออกมาอ๋อมันเป็นแบบนี้แฮะพอเปิดออกมาอ่ะเปิดงี้ แล้วก็ปั๊มลงมาซึบเนื้อน่าจะเนื้อเหนือนเบาอ่ะคุณ ตอนแรกที่บอกว่า matte เนี่ยคิดอยู่ว่าผิวแห้งมันจะรอดเปล่าวะเพราะว่า matte ส่วนใหญ่มันจะแบบว่าไม่ได้สร้างมาเพื่อผิวแห้งเด้แต่อันนี้ก็ยังมีความโอเคอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะลองลงบนหน้าให้ดูนะว่าถ้าลงบนหน้าแล้วนะมันจะให้ผลเป็นยังไงบ้างนะการลงบนหน้าวันนี้ขอใช้แปรงแบนนะคะ เพราะว่าผิวแห้งเนี่ยแปรงแบนๆมันจะช่วยให้เกลี่ยรองพื้นได้เร็วแล้วก็ทั่วถึงยิ่งขึ้น แต่ว่าไปแล้วเหมือน Golden Beige จะสีผิวเข้มกว่าสีผิวเจ๊ไปนิดนึงอ่ะ อันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้นะ เจ๊ก็เลยหยิบมาลองแต่เขาส่งมาให้สีเดียวอะเฮ้ย เจ๊ก็อ่ะงั้นวันนี้ฉันจะเป็นสาวผิวแทนแล้วกันนะคะ สัมผัสแรกเลยก็คือเนื้อเกลี่ยง่าย มันลื่นแล้วก็เกลี่ยแบบไปดีนะ ถ้าจะว่าการตามตรงแล้วนะเจ๊ขอสารภาพว่าเจ๊อยากลองรองพื้นของ Cute Press มากเลยนะคะ แล้วเจ๊ก็ไปซื้อมาแล้ว มันจะเป็นรุ่นที่เป็นขวดกลมๆอะนะ แล้วก็ลองใช้อยู่ประมาณ 2-3 ครั้งอะคือ test ทุกวันอะแล้วมันไม่ผ่านเลยอะสำหรับผิวแห้งคือยังไงมันก็ตกร่องนะคะ เจ๊ก็เลยอ่ะงั้นยอมเสียตังค์ฟรีแล้วกัน แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่ามันแนะนำไม่ได้จริงๆนะเพราะมันไม่เข้ากับผิวแห้ง แต่พอตัวนี้มาเนี่ยเจ๊ก็ไปหาข้อมูลมาใช่ปะหลายคนที่รีวิวเขาบอกว่ามันเนื้อ matte จริง แต่ว่ามันก็ยังมีความทำให้ผิวอะมีความฉ่ำๆอยู่งงปะทำให้ matte แล้วทำให้ผิวฉ่ำเจ๊ก็เลยเอ้า อ่ะลองก็ได้วะประกอบกับทางแบรนด์เขาส่งมานะคะ1สีพร้อมกับลิปสติกอีก5แท่งเจ๊ก็อ่ะงั้นลองรองพื้นก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าอยากรู้มากเลยมีแต่คนพูดว่ารองพื้นของ Cute Press น่าลองราคาดีแล้วก็คุณภาพโอเคนะเจ๊ก็อ้าวเรื่องถูกและดีนั้นเราจะพลาดได้อย่างไรล่ะเราก็ต้องลองสินะใช่ไหมคะ ปกปิดดีปกปิดแบบปกปิดสูงเลยนะแล้วก็เนื้อไม่หนักมากบางเบาอย่างที่เขาบอกจริงๆแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าคำเคลมที่เขาบอกไม่ตกล่องไม่ drop ระหว่างวันถ้า drop กว่านี้คือไม่ได้แล้วนะ drop กว่านี้คือดิฉันเป็นแบบคอนทาหน้าดำเลยนะสีไม่ drop ระหว่างวันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีคุมมันยาวนาน8ชั่วโมงเนี่ยมันจะได้อย่างที่เขาเคลมหรือเปล่านะเรื่องคุมมันเนี่ยเจ๊มีจุดเดียวจริงๆบนใบหน้าที่มันที่สุดก็คือปลายจมูกนะฉะนั้นเรื่องคุมมันกับตกรูขุมขนไว้เนี่ยมาดูปลายจมูกได้นะจ๊ะแต่ในเรื่องของกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยดูได้ทั้งหน้าดิฉันเลยจ้ะเพราะดิฉันเป็นคนเหงื่อเยอะมากนะคะเดี๋ยวเจ๊ขอลงรองพื้นปุ๊บแล้วก็แต่งหน้าเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน แจ้งนี่คือ makeup ที่เจ๊แต่งเสร็จแล้วนะคะจากรองพื้นของ Cute Press 1-2 Beautiful Airy Matte Foundation นะคะเอามาดูใกล้ๆก็ไม่ matte เท่าที่กลัวนะคะยังมีความแบบปราณีคนผิวแห้งอยู่บ้างแล้วก็งานผิวยังดูเป็นผิวดูเบาๆดูไม่หนักหน้านะคะแต่ด้วยความเคลมของเขาที่เขาบอกว่าสีไม่ drop ระหว่างวันแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นคราบนะคะแล้วก็คุมมันยาวนาน8ชั่วโมงนะคะเจ๊ก็จะลองออกไปทำกิจกรรมดูนะคะแล้วก็เก็บผลให้ทุกคนดูด้วยว่าทั้ง8ชั่วโมงนี้เนี่ยรองพื้น Cute Press 1-2 Beautiful Airy Matte ตัวนี้นะคะมันจะทำได้จริงอย่างคำเคลมที่เขาบอกมาหรือเปล่านะคะไปเดี๋ยวเจ๊พาไปเที่ยวด้วยกันวันหนึ่งจ้า อ่ะเรามาถึงที่บ้านแล้วแต่ว่าหลังจากที่เจ๊ปลูกผักไปแล้วเดี๋ยวจะพามาดูว่าผักผ่านไปประมาณกี่วันวะ10วันปะ10วันแล้วมาดูว่าผักจะโตหรือตายนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากผักเราปลูกไว้ก็มีคะน้ามีกวางตุ้งมีกะเพรามีโหระพามีพริกผักชีผักบุ้งนะคะเรามาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรโตเติบขึ้นมาบ้างนะ ผักบุ้งขึ้นนะ ผักบุ้งขึ้นอันนี้ผักบุ้งอ่ะประมาณ2อาทิตย์ตัดกินได้แล้วเด้จะได้กินแล้วนะผัดผักบุ้งจานแรกจากการปลูกของพวกเรานะคะ โอเคนี่คือผ่านมาประมาณเกือบ2ชั่วโมงแล้วเจ๊ว่าเก็บผลหน้าให้ดูด้วยนะคะกับ Cute Press เด้ออ่ะอย่างแรกเลยนะคะใส่แมสอ่ะมันก็จะมีความติดแมสประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองซับให้ดูเดี๋ยวครั้งแต่พูดเลยว่าประทับใจกับเนื้อเขามากอะเพราะว่าเนื้อรองพื้นตอนแรกคิดว่าไม่รอดได้เลยเพราะไอ้รุ่นที่แล้วของเขาที่ทำทดสอบประมาณ3ครั้งแล้วแบบมันไม่ผ่านเลยอะแล้วเราก็แบบไม่กล้าลงคลิปก็คิดว่าเฮ้ยมันจะเหมือนกันเปล่าวะแต่อันนี้แบบตอนแรกประทับใจเนื้อมากลงแล้วแบบปื๊ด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 เลยนะคะตอนนี้อะติดมาประมาณนี้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะ
ทีนี้เป็นคราบปะ
ไม่เป็นแล้ว ไม่เป็นแล้วค่ะ
เพราะตะกี้ที่เหงื่อมันปุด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 ออกมามันเริ่มเหมือนจะเป็นคราบพอซับปุ๊บมันเหมือนกับรองพื้นมันแนบเข้าไปกับผิวก็เป็นปกติดีอยู่นะนี่คือผลณเวลา2ชั่วโมงค่ะโอเค โอ้ กลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ประมาณ4 ทุ่มนะ ถ้านับตั้งแต่ออกไปก็โอ้ยเลย8 ชั่วโมงแล้วว่ามัน10 ชั่วโมงแล้วนะตอนนี้หลังจากที่ออกไปเลือกผ้าม่านเพื่อจะมาติดในบ้านนั้น แล้วบ้านก็ยังไม่ได้ติดแอร์เลยนะคะเหงื่อไหลเป็นน้ำตกในอังการาเลยค่ะคุณแล้วก็ซับจนทิชชู่เปียกแล้วเปียกอีกนะ จากนั้นเนี่ยก็ไปรดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้เสร็จเราก็ทำการทำกับข้าวกินข้าวกินข้าวเสร็จแบบอยากกินขนมออกไปกินขนมเข้ามา ตอนนี้4 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนมาดูกันว่าที่เหลือนั้นจะเป็นยังไงคือค่อนข้างหอบนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้กิจกรรมมากเหลือเกินนะคะ ตอนนี้บนหน้าก็ยังมีเหงื่อซึมๆอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้นั่งอยู่ในห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ ก็จะประมาณโอ้ยคุณ เฮ้ย มันโอเคมากนะ ถ้าเกิดว่ารองพื้นที่ไม่ค่อยโอเคกับผิวแห้งแบบเจนะ ถ้าใช้แล้วไม่ค่อยโอเคมันจะขึ้นคราบตรงนี้แหละ เฮ้ยแต่อันนี้ไม่มีเลยอะแล้วผิวก็แบบยังมีอยู่ คือมันออกไปแหละเห็นปะมันเหลือรองพื้นบนหน้าประมาณสัก 50% ได้นะคะเห็นปะพวกรอยกระรอยอะไรเงี้ยมันขึ้นละ แต่ว่าไอ้ความออกไปของมันอะมันออกไปก็โอเค ออกไปแล้วไม่ทิ้งคราบออกไปแล้วไม่เป็นก้อนนะ โดยเฉพาะตรงใต้ตาเนี่ยไม่เป็นก้อนว่าคุณดี เฮ้ยมันโอเคมากอันเนี้ยที่สำคัญคือสีไม่ drop ระหว่างวันอย่างที่เขาบอกจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะห่วงมากว่าสีมันจะ drop ระหว่างวัน คือสีเขาเข้มอยู่แล้วอะถ้ามัน drop กว่านี้อีกฉันแบบโดนของเลยนะคะ หน้าแบบคล้ำเลยนะ แต่ไม่ drop แฮะ โอ้ยโอ้ย อ่ะขออภัยนะทุกคนแมวกัดกันออกไปห้ามมวยแมวไป <laughs> กลับเข้ามาแล้วอ่ะถึงตรงไหนแล้วมันยังเหลือเยอะมากมันไม่ drop ระหว่างวันมันไม่หนักหน้าแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยแฮะทีนี้เราต้องมาดูว่าเฮ้ยเขาบอกว่ามันติดทนอะอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเหลือเยอะแค่ไหนเพราะถ้าเกิดว่าดูจากตรงนี้มันยังดูผิวสวยอยู่แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนอะรองพื้นยังอยู่ตรงไหนรองพื้นยังไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊จะใช้ Makeup Remover นะตัวนี้เช็ดออกเลยแล้วก็ดูว่าไอ้ที่มันปกคลุมผิวอยู่เนี่ยมันออกมาเยอะแค่ไหนนะจ๊ะ โอ้เฮ้ยเหลือเยอะนะเนี่ยแล้วนี่คือผิวที่ถูกเช็ดออกไปแล้วขอสรุปการใช้งานของ Cute Press 1-2 Beautiful Airy Matte เลยนะคะคือแบบโอ้โห เฮ้ย ดีอะคือราคามันไม่แพงด้วยถูกปะราคาไม่แพงเนื้อดีแพ็กเกจมันก็ได้ไก่กาสีได้ด้วยอะเอาสิแล้วก็มันกันเหงื่อได้อันนี้ดิฉันแบบประทับใจมากเพราะมันกันเหงื่อได้นี่เป็นคนเหงื่อออกเยอะมากแล้วเป็นคนผิวแห้งถ้าเกิดรองพื้นไม่ได้นะมันพอโดนซับซับซับมันจะมาเป็นก้อนๆเลยแต่นี้ไม่เป็นแล้วก็ผิวสวยดีอะเอาไปเลย10 10ขอติดแฮชแท็กให้รองพื้นรุ่นนี้ของ Cute Press ว่าดี ไปซื้อควรลองมากๆค่ะเฮ้ยเลิศอะดีมากเลยค่ะทุกคนอะฉะนั้นไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงเยอะดีมากค่ะไปซื้อไปลองใครผิวแห้งใช้ได้ใช้ดีด้วยแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะโอ้ยปลื้มปริ่ม โอเคค่ะอ่ะฉันเจอรองพื้นในใจอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ ที่จะเก็บไว้ใช้นะอ่ะใครที่มีสภาพผิวเหมือนเจนะคะ ก็พูดไปเลยว่าได้แน่นอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีสภาพผิวที่แตกต่างจากเจอย่างเช่นมีผิวมันหรือผิวธรรมดาก็สามารถมาทิ้งคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์การใช้งานได้นะคะ ว่าตัวเองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเผื่อคนที่มาอ่านเนี่ยเขามีสภาพผิวต่างจากเจก็จะได้ไปดูความคิดเห็นทุกคนนั่นแหละเป็นตัวช่วยในการประกอบวิจารณญาณในการตัดสินใจซื้อนะคะ แต่สำหรับเจเจปลื้มปริ่มมากค่ะ จะเก็บไว้ใช้เลยค่ะตัวนี้เลิศว่ะโอเคงั้นคลิปนี้มาดามเม้าท์ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้ ถ้าเกิดยังอยากเจอกันอยู่จ้า วันนี้ลาไปก่อนนะ บาย ประทับจิตมากนะจริงๆ ได้